สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านมีฐานะ 3 ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านหรูมีสไตล์ บนเนื้อที่ 50 ตารางวา 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน ห้องโถงกลางบ้านขนาดใหญ่ ด้านล่าง 1 ห้องครัว จุดเด่นของโครงการนี้อยู่ทำเลใกล้ถนนใหญ่ อยู่ในย่านชุมชน บรรยากาศในโครงการเป็นส่วนตัว เงียบสงบ ติดธรรมชาติ บ้านหลังนี้เป็นสไตล์โมเดิร์น ตกแต่งสวยหรู พื้นที่ใช้สอยเยอะ บริเวณนี้คือห้องโถงด้านล่าง โปร่ง โล่ง อากาศถ่ายเทสะดวก ด้านข้างตกแต่งด้วยสวนน้ำตก บริเวณห้องครัวมีเคาน์เตอร์ครัว และแถมเฟอร์นิเจอร์บางส่วนในครัว เราขึ้นไปชมชั้น 2 กันนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง master bedroom มีห้องน้ำในตัว และระเบียงขนาดใหญ่ด้านหน้าค่ะ ในส่วนของระเบียงเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เยอะ สามารถนั่งชมวิว ตากผ้า และนี่เป็นห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ห้องนอนที่ 4 แถมเฟอร์นิเจอร์บางส่วน ห้องน้ำชั้น 2 มีขนาดกว้าง แถมเครื่องปรับอากาศ 3 เครื่อง ผ้าม่านทั้งหลัง และแถมเฟอร์นิเจอร์อีกบางส่วน ก่อสร้างด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมทั้งหลัง เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน ทำเลดีมาก หมู่บ้านอยู่หลังตลาดกลางเพื่อการเกษตร หรือตลาดกุ้ง เข้าออกได้หลายเส้นทาง หมู่บ้านติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลข้าวเม่า ใกล้วัดสแก ใกล้ตลาดกลางเพื่อการเกษตร หรือตลาดกุ้ง ใกล้โรงพยาบาลพีระเวช ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ใกล้โรงพยาบาลอุทัย ใกล้ห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล โลตัส บิ๊กซี แมคโคร ใกล้แหล่งธุรกิจ ทางเราบริการดำเนินสินเชื่อให้ฟรี มีให้เลือกทุกธนาคาร สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 083-549-3559 ค่ะ